ยๆนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยข้างใต้เราสามารถจะทำเป็นลิ้นชักให้ด้วยนะครับ
ครับ
ห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่เอกเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกไงบ้างคะ
อืม ก็ชอบมากเลยครับ ฟังก์ชัน detail การเก็บของอะไรเงี้ยอืมดูลงตัวดีครับ
ส่วนคุณผู้ชมของเรานะครับท่านไหนอยากจะให้รายการของเราออกแบบนะครับไม่จำกัดว่าจะเป็นบ้านหรือว่าคอนโดหรือว่าทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมนะครับถ้าเกิดอันไหนเจ๋งๆเราอาจจะไปออกแบบให้นะครับ
ใช่แล้ว
ครับ
ส่งมาที่เว็บไซต์นี้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ซี MEDIA ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับหรือว่าที่นี่อีกหนึ่งที่นะครับที่
ครับ
Facebook ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โชว์รูม TV นะครับ
ค่ะจริงๆแล้วนะคะพูดถึงการแต่งบ้านเนี่ยถามถึงคอนโด
ครับ
อี คิว ดีกว่าว่าสไตล์ของวิวเป็นยังไง
ก็จริงๆแล้วเป็นแบบ minimalist แต่ว่าพื้นเนี่ยเป็น loft เพราะว่าประหยัดไงแต่ว่าห้องผมเนี่ยเริ่มบ่นแล้วว่าพื้น
เป็นล็อก อื ม
loft เนี่ยจริงๆคุณแก่เดินแล้วมันรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยสบายเท้ามันเย็นเท้า
เย็นเย็นเท้า
อืม
ไม่เป็นไร
เดินแล้วแบบเท้าตรงเท้าแตกมั่งแหละ
แต่
อืม
จะไปเปลี่ยนทั้งห้องนี่ผมก็จะไม่ไหวเพราะมันแพงเหลือเกิน
จริงๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ประหยัดงบอย่างนี้นะคะแต่อยากได้ของสวยๆงามๆแบบนี้นะคะ
ใช้อะไรเดียว
ครับ
เดี๋ยววุ้นจะใช้ของจาก
วุ้น
Feel For เลย
เป็นพื้นไม้ Engineer Floor ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วนะคะยังไงถ้าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะไปดูได้เลยค่ะกับช่วงนี้ Home Decorative Product ค่ะ
ครับ
อุปกรณ์ประกอบเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ที่ถูกนำมาใช้ในการออกแบบนั้น นอกจากจะช่วยให้ชุดเฟอร์นิเจอร์มีดีไซน์และลูกเล่นที่เป็นเอกลักษณ์แล้ว ยังส่งผลให้ชุดเฟอร์นิเจอร์เกิดการใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอีกด้วยค่ะ จะดีแค่ไหนหากคุณสามารถออกแบบให้ทุกมุมของที่อยู่อาศัย มีทั้งกลิ่นอายและอารมณ์ของความเป็นธรรมชาติ ด้วยพื้นไม้จริงสำเร็จรูปเชิงอนุรักษ์ฟิลฟลอร์ อีกหนึ่งสินค้าคุณภาพจาก Home Decorative Product ด้วยผิวหน้าของพื้นไม้ที่มีลวดลายและสีสันใกล้เคียงธรรมชาติ แข็งแรง และทนต่อแรงกระแทกได้เป็นอย่างดี ไม่เกิดรอยขูดขีดหรือหลุดร่อนได้ง่าย เนื่องจากมีการเคลือบด้วยสาร ยู วี อะคริลิกมากถึง เจ็ด ชั้น ตัวพื้นไม้ประกอบด้วยไม้เนื้อแข็ง เจ็ด ชั้น เพื่อป้องกันการแทรกซึมของความชื้นคุณจึงมั่นใจได้ว่าตัวพื้นไม้จะไม่เกิดการบิดงอ โก่งแอ่น รอบชิ้นไม้มีลิ้นร่องรอบตัว ช่วยให้ติดตั้งง่ายและล็อกกันได้แน่นสนิท ระหว่างแผ่นต่อแผ่น เมื่อปูติดตั้งเสร็จเรียบร้อย คุณจะเห็นได้ทันทีถึงความสวยงาม เรียบ เนียน แน่น สนิท โดยไม่มีจุดสะดุดใดๆ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสินค้าคุณภาพจาก Home Decorative Product ที่นำมาฝากกันค่ะ
นี่ work มากเลยนะครับ ไม่กลัวปลวก ไม่กลัวน้ำ ไม่กลัวบวม ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้โห work มาก
ใช่แล้วนะ
ครับ
และสวยด้วยนะครับ แบบนี้ต้องขอบคุณ
อืม
Home Decorative Product ด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ และวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราบ้างดีกว่านะคะให้เรามาแต่งบ้านสวยๆนะ
ครับ
อื
คะคอนโดริมแม่น้ำแบบนี้นะคะแล้วก็มีนิตยสาร
ม
InCity มามอบให้ด้วยเป็นของที่ระลึกนะคะอัปเดตข้อมูล
ครับ
ขอบคุณครับ
ข่าวสารจาก เอ พี ได้เลยค่ะ
อืม
ขอบคุณครับ
มีคอลัมน์ต่างๆเยอะแยะเลยนะคะขอบคุณคุณเอกค่ะ
ขอบคุณครับ
คร
ขอบคุณครั
บ
สวัสดีครับ
ับ
เอาละค่ะมาถึงช่วงโชว์เร็วบ้างดีกว่านะคะเดี๋ยวใครที่แบบอยากทำโคมไฟที่
ครับ
ครับ
เปลี่ยนง่าย
อืม
อืม
อาจจะเบื่อวันนี้อยากจะได้แบบนึง
ใช่
เห็นคุณเอกเนี่ยชอบเปลี่ยนห้องเปลี่ยนอะไรนี่จะมีโคมไฟแบบเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ
ใช่โคมไฟนี้จะเปลี่ยนได้ง่ายดายโดยไม่ต้องซื้อใหม่ได้เลยนะคะจะทำยังไงและง่ายขนาดไหนไปดูกับช่วงนี้เลยค่ะโชว์เร็วค่ะ
เออ ครับ
ครับ
ช่วงโชว์เรียลแล้วนะคะและอย่างที่บอกไปนะคะว่าวันนี้เนี่ยอุ่นจะมีโคมไฟเคลื่อนที่นะคะมาสาธิตให้ทุกคนได้ดูกันนะคะเป็นสิ่งที่ทำง่ายๆเก๋ๆไม่เหมือนใครด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าอุปกรณ์จะมีอะไรบ้างค่ะ เอาละค่ะตอนนี้เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะตอนแรกเลยนะคะก็คือเอาล้อนะคะมาทาบไว้กับแผ่นไม้อย่างนี้นะคะ ทาบเป็นแนวตั้งด้วยนะคะทั้งสี่ด้านเลย เสร็จแล้วนะคะก็เอาปากกาเมจิกนะคะมาร์กจุด มาร์กจุดเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะใช้สว่านนะคะเจาะรูลงไปค่ะเพื่อยึดติดล้อนะคะแต่ว่าที่สำคัญนะคะอีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมเจาะรูตรงกลางด้วยนะคะเพื่อยึดติดกับหลอดไฟนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะต้องทาสีให้สวยงามค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะทำการติดล้อแล้วก็ยึดกับสายไฟค่ะ เสร็จแล้วนะคะอย่างต่อไปนะคะก็คือต้องติดหลอดไฟเข้าไปอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็หาโถแก้วสีสวยๆนะคะ ครอบเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เปิดไฟได้เลยค่ะ ติ้ง นี่นะคะก็จะได้โคมไฟเคลื่อนที่ของเราแล้วค่ะ
ถือว่าพี่วุ้นเนี่ยเป็นกูรูด้านโคมไฟโดยแท้เลยนะครับ เพราะว่าเจอข่าวโคมลอยมา
ใช่ไหม
อืม
เยอะนะฮะ
โอ้โห
อ่า
รู้จักเป็นอย่างดีว่าอันไหนโคมจริงโคมปลอม
คนละแบบนะอัน
อันนี้คือ
อ๋อไม่ใช่นะฮะ
นั้นอะ
โคมเลื่อนได้ อี คิวเห็นไหมเราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนี่อ่าเห็นไหม
ครับความเจ๋งนะฮะเปลี่ยนได้นะครับ
เป็นเป็นสิ่งหนึ่ง
และไม่จำกัดเฉพาะว่าจะเป็นแก้วนะครับ
อ่า
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราจะใช้เป็นเอ่อเป็นแบบกระดาษกรุที่แบบว่ามี texture
มีลวดลายก็ได้
อืม
อ่าเวลาที่เปิดไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีลวดลาย
ใช่
เออฮะ
ไปออกตามที่ต่างๆนะครับ
อันนี้สำหรับคนที่ขี้เบื่อ
ใช่แล้วครับ
อาจจะหลายใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออนี
<laughs> ก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆได้
่ นะครับ
ครับ
เซลเซลนะคะ ยังไงถ้าเกิดอยากดูอีกนะคะ
อ่ะ
ก็เข้าไปดูได้ที่รายการของเราย้อนหลังก็ได้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอท
ครับ
DEC MEDIA ไทยแลนด์ ดอท คอม นะคะ
ครับ
ครับ
และวันนี้ก็ต้องขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆแบบนี้นะคะที่บ้าน
ครับ
ครับ
กลางเมือง Essence อ่อนนุชวงแหวนโดย เอ พี นั่นเองนะคะ
ครับ
และเสื้อผ้าพิธีกรจากเกสและแชปค่ะ
และสำหรับสัปดาห์หน้าของเรานะครับคุณผู้ชมครับมาดูนะครับห้องที่เก็บทุกอย่างไว้ในห้องไม่ยอมให้เราเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับแต่
ครับ เออ
อ่ะ
ต้องทำการจัดใหม่ให้สวยด้วยนะครับโจทย์อย่างนี้เนี่ยท้าทายมากครับจะเป็นยังไงนั้นอย่าลืมชมสัปดาห์หน้านะครับ
ครับ
ค่ะแต่วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
ครับ
กับโชว์รูมไลฟ์ของเรานะคะ เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ วันนี้พวกเราไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ไปแล้วครับ